อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเจอกันที่เกม Terraria เหมือนเดิมนะ แล้วไอตัวนี้แอบเป็น เอ็น พี ซี ตัวใหม่ฮะผมเพิ่งไปทำมาตะกี้ ผมเอานี่ทำห้องมาวางโต๊ะวางเก้าอี้อะไร เอ็น พี ซี มันก็มาเฉยเลย ตัวนี้มีความสามารถอะไรก็ กด shop ไปนะฮะนี่แล้วก็สามารถขายของเราได้นะขายของได้ฮะดูนี่ฮะ ไอตรงนี้ฮะสี่ silver อะไรนั่นนะฮะ โอเคถ้าเราขายกดขายไปเราก็จะได้ตังค์มานะฮะโอเคฮะแต่ถ้าเราซื้อเราก็จะเสียตังค์นะฮะโอเค เดี๋ยว โอเคครับ อ่าวันนี้เราก็จะมา อ่า อะไรเดียอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะฮะผมไปเจอใน นันเอ้ยไม่ใช่นันเจียผมไปเจอในถ้ำนะฮะก็เลยหยิบมาสักหน่อยหนึ่ง อ่าวันนี้เราจะไป อ่าดูแมพดู ดูรอบๆบ้านเรานะว่ามีอะไรบ้างอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้สูงนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวจะมาตัด แล้วก็อะไรวะเนี่ย <gasps> iron iron ดินไม่ค่อยมีเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวตัดเฮ้ยขุด โอเคฮะตัดก่อน ขุดดินนะฮะ โอเค เราก็ไป โอเค แล้วก็ขุด iron ฮะบล็อกเดียวเราก็เอา <laughs> สักแล้วสักแล้วสักแล้วเออเออ ผมก็ไปเล่นนอกนอกกล้องมามั่งนะฮะ โอเคฮะ ก็ปล่อยปล่อยปล่อย เออเออ เฮ้อ โอเคฮะ เฮ้ยสแลมสีม่วงสแลมสีม่วงนี่จะอึดหน่อยนะฮะ ดูขนาดตัวก็น่าจะรู้แล้ว แต่แม่งก็ไม่อึดเท่าไหร่ครับ โอเคอันนี้ก็ copper นะฮะ ได้ copper นะฮะ มีอะไรก็เก็บไปก่อนนะฮะ เออ เออ หินไปด้วย โอเคฮะ โอเคฮะ copper ตรงนี้อย่าเพิ่งขุด ตรงนี้ผมก็มาสำรวจแล้วนะฮะมันก็ไม่มีอะไรมาก นี่ฮะที่เห็นว่ามีท็อตเออ เออเออ เออ เออ โดดไงวะ โอเคเฮ้ยเอาไม่ถึง ต้องไปไกลๆฮะ ฮ่านี่ โอเคนี่เนี่ยเออ โดนเองนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอเคฮะที่ดาบเห็นเป็นดาบก็ไม่ใช่ดาบไม้แล้วนะดาบ copper ฮะผมไป craft มา โอเค นี่อ๋อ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 นี่ถิ่นม่วงนะเราจะขึ้นไปสำรวจกัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขุดเอาทานตะวันก่อนนี่ นี่นี่ นี่ ขุดขุดขึ้นเออ ขึ้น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 เอาหมด กำ กำเบย มูนฮะพวก monster ถิ่นม่วงมาแล้วฮะ เจ้าของถิ่น แต่ไอเราก็ไม่กลัวนะฮะ แต่ก็ควรกลัวไว้สักหน่อยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรายังกากเออกากกากอยู่กากเออ เออโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 เออเออเออ โอเคฮะ หลับไปแล้วนะฮะ โอเค มัน มันไกลว่ะ มันไกลนะเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมไปถึงก่อนแล้วกันนะฮะโอเคฮะ กลับมาเจอกันอีกทีฮะ โอเคครับผมก็มาถึงแล้วนะฮะ ถูกป่าวะ โอเคฮะใช่ฮะ นี่นะฮะมันจะเป็น ถิ่นม่วงนะฮะ ก็คอยระวังตกนี่ฮะอันนี้อย่าไปโดนนะฮะโดนมันจะอ้วอ้วอ้วอย่างนี้นะฮะ เห็ดอันนี้ก็เก็บไปด้วยนะฮะ เอาไปครับอะไรได้วะ เฮ้ย โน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 โอ้โหโดนลุมโนกลับกลับกลับบ้านเรา รักรออยู่เฮ้ยกลับไงวะกลับไงโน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 ผมจะหนีออกจากที่นี่หนีหนีเดี๋ยวแหละไม่ทันนะโอเคฮะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ตัดอีกทีนึงตัดอีกแล้ว ให้ตัดดีไหมวะตัดไปดีกว่านะผมตัดอีกทีนึงนะ โอเคฮะเราก็มาอยู่ในบ้านกันแล้ว โอเค โอ เคฮะเราก็มาอยู่ในบ้านกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็เห็นว่ามันอึอึจอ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 โอเคฮะก็เห็นว่ามันกำลังจะมืดใช่ไหมฮะโอเค กว่าจะไปเก็บตังค์มาได้นะฮะก็โอ้โห เยอะ เยอะเลยเป็นกล่องนะฮะ ดาวได้หก นี่เป็นระเบิดนะฮะผมไปเก็บได้ฮะระเบิดมีไว้ทำอะไร เหมือนน้อยหน่าเลยฮะนี่ ระเบิดน้อยหน่า ว่าหามอนก่อนสแลมสแลมจ๋า สแลม สแลมแม่งอยู่ไหนวะโอเคเรามาลองลองเลยลองไปโป้ง อย่าไปอยู่ใกล้นะฮะ นี่ฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเสียงสแลม นี่ฮะลองดูนี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ อีกอันเดียวอันเดียว อันเดียวอย่าไปอยู่ใกล้นะฮะถ้าอยู่ใกล้เป็นยังไงอยู่ใกล้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แอะ อย่างนี้นะฮะ โอเค อยู่ใกล้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เร็ว โอเคฮะมันก็ใกล้จะมืดแล้วนะฮะ โอเคไปถึงบ้านแล้วก็โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เด้งไปไกลเลยอ่ะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปถึงบ้านแล้วก็จะทำการจบคลิปนะฮะ ผมจะอัดแบบไม่นานนะเพราะว่าคอมผมมันกากแล้วการแคสเกมของผมมันก็กากไปด้วยนะฮะ อ้าวเงินเงินเงิน เงินกูอยู่ไหน เอ้า เอ้า นี่ขายก่อน ขายได้ปะวะ ขายไม่ได้ใส่ไว้ก่อน โอเค เราก็ขอจบเพียงเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอเคฮะเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคฮะขอบคุณมากครับที่อดทนชมนะฮะโอเคฮะบ๊ายบายครับ